เป็นโอกาสดีที่ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวี พาแฟนรายการบุกเบื้องหลังกองถ่ายแฟชั่นของนิตยสารดัง kazz Magazine โดยครั้งนี้ได้นางเอกสาวแนวหน้าของวงการบันเทิงไทยกว่า สิบ ชีวิต นำโดยมิ้นท์ชาลิดา ปุ๊กลุกฝนทิพย์ เบลล่ารานี เอสเธอร์สุปรีลีลา โมมนชนก น้ำตาลพิจักขณาและอีกมากมาย มาร่วมแชะภาพสุดจี๊ดในคอนเซปต์หวานป่นเท่โดยหน้าผมจะแต่งออกมาให้เป็นลุคแบ๊วใสๆ ส่วนเสื้อผ้าก็มีความพลิ้วไหวแบบบัลเล่ผสมผสานความทะมัดทะแมงด้วยผ้ายีนสุดเข้ม ซึ่งสาวๆแต่ละคนต่างปล่อยท่าโพสสไตล์ตัวอ่อน จิกกล้องแตกกันสุดฝีมือ แถมด้วยการปีนป่ายฉากไม้ที่สาวๆต้องยอมรับว่ายากไม่น้อย งานนี้ตัวแทนของ สิบ นางเอกก็เผยว่ารู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของนิตยสารเล่มนี้ พร้อมทั้งฝากให้บรรดาแฟนคลับติดตามผลงานด้วยค่ะ
ก็สนุกดีเนาะแล้วก็เป็นอะไรที่แปลกก็ไม่ค่อยได้ทำอะค่ะ วันนี้ก็เป็นคอนเซปต์แบบว่าผิว glow glow หน่อย แล้วก็เป็นเหมือนคล้ายๆบัลเล่ต์เนาะ
ค่ะเขาบอกว่าวันนี้ถามคอนเซปต์อะไรคะอะไรเงี้ยถามพี่สไตลิสต์ก็บอกเบาๆบัลเล่แต่พอหน้าหน้าเซตคือท่ายากมาก
อืม เบาๆก็เป็นการปีนป่ายที่จะต้องทำยังไงก็ได้ให้มันดูเบาที่สุดดูแบบ
ก็ แต่จริงๆยังไงคะ
เกร็งมาก
เป็นเหมือนสิบสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บรรยากาศสนุกสนานค่ะ ใช่ ดีใจดีใจค่ะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมถ่ายด้วยค่ะ
ปกติไม่เคยถ่ายแบบกับคนเยอะขนาดนี้มาก่อน ครั้งแรกเลยค่ะ โมชอบแต่งหน้าแนวนี้อยู่แล้ว แล้วก็ขนตาเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบ ไม่คิดว่าเราจะได้เป็นหนึ่งแบบในสิบแล้วก็มีแต่คนดังๆอะค่ะ ก็ก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
สวย